ช้าก่อนคุณปั๊ม กินไข่เยอะขนาดเนี้ยไม่กลัวคอเลสเตอรอลจะพุ่งกระฉูดเหรอครับ
โอ้ผมก็เคยได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันครับว่ากินไข่เยอะเนี่ย อาจจะทำให้คอเลสเตอรอลของคุณพุ่งกระฉูดเพราะฉะนั้นดีเลยครับที่เตือนมาไม่งั้นโอ้โหเดี๋ยวซัดหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ธันยเดชกดไลค์สุขภาพจะพาคุณผู้ชมไปกดไลค์กับเรื่องราวของไข่ว่าแท้จริงแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราควรบริโภควันละกี่ฟองดีตามผมมากดไลค์เลยครับ
อย่างที่เห็นกันล่ะครับ ในโลกออนไลน์นั้นก็มักจะมีการแชร์เรื่องราวของสุขภาพกันในหลากหลายแง่มุม ซึ่งในเรื่องของไข่แล้ว ก็มีประเด็นที่หลายคนสนใจว่าเราควรรับประทานไข่วันละปริมาณเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสมที่สุด รวมถึงหลายคนครับยังนำไข่ไปเปรียบเทียบกับซุปไก่สกัด ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ว่าแล้วก็ลองไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านการโภชนาการ ดร.อรวรรณ ผู้ชัยวัฒนานนท์แห่งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลกันดีกว่าครับ
ในทางโภชนาการจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าไข่1ฟองมีคอเลสเตอรอล210 มิลลิกรัมนะคะใน1วันคุณกินได้ไม่เกิน300 มิลลิกรัมคอเลสเตอรอลนะคะเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งก็คุณถ้าคุณกินไข่2ฟองคุณก็ได้400ซึ่งเกินจากที่เขาแนะนำไว้ว่าไม่ควรเกินคอเลสเตอรอลที่คุณกินไม่ควรเกิน300 มิลลิกรัม
ได้รู้ถึงคุณค่าทางโภชนาการของไข่กันไปแล้ว คงต้องไปถามดร.อรวรรณครับว่าคนปกติทั่วไปควรรับประทานไข่วันละกี่ฟองจึงจะเหมาะสมที่สุด
คุณจะต้องเป็นคนปกติไม่มีปัญหาหลอดคอเลสเตอรอลในเลือดคุณสูงเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเช็คก่อนว่าคุณมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงหรือไม่ นะถ้าคอเลสเตอรอลของคุณปกติคุณสามารถกินและเป็นช่วงอายุเช่น เยาวชนเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัยกำลังทำงาน หนักหน่อยคุณสามารถได้1ฟอง ต่อวันนะคะแต่ว่าถ้าตราบใดถ้าคุณเช็คเลือดของคุณแล้วว่ามีคอเลสเตอรอลในเลือดเกิน200 มิลลิกรัมเป็น250ถึง300 280 มากกว่า200 มิลลิกรัม คุณควรจะลดปริมาณของไข่แดงลง
พร้อมกันนี้ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการโภชนาการยังได้ฝากคำแนะนำในเรื่องของการรับประทานไข่ไปยังคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยว่า
จุดสำคัญคือถ้าอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก นะคะอยากจะทำน้ำหนักตัวหรือลดน้ำหนักก็ตามเนี่ยไข่ที่แนะนำก็คือให้เลือกไข่ขาวมากกว่าไข่แดงขอให้กินไข่แดงแค่1ฟองพอสามารถกินไข่ขาวได้ถึง2ถึง3ฟองได้ในแต่ละมื้อ นะคะอันนี้ทำและไข่แดงวันละ1ฟองอันนี้คุณก็จะได้โปรตีนเพิ่มขึ้นลดแป้งลง นิดนึงนะคะน้ำหนักคุณก็จะลงได้
ขณะเดียวกันครับผมยังกระซิบถามดร.อรวรรณแทนบรรดาหนุ่มๆทั้งหลายด้วยครับว่าการโดบด้วยไข่เป็นปริมาณมากๆในแต่ละวันนั้นมันจะมีผลดีผลเสียต่อร่างกายหรือไม่อย่างไรล่ะครับ
การกินไข่ปริมาณเยอะๆแต่ไม่ทุกวันสามารถทำได้ ต้องไม่ทุกวันเช่นวันนี้ทานพรุ่งนี้จะหยุดประมาณ 3-4 วันแล้วค่อยเริ่มทานอันนี้สามารถทานได้ ข้อดีของไข่ในการโดบก็คือคุณได้โปรตีน ถูกไหมคะเมื่อคุณได้โปรตีนในไข่มีอะไรอีกแร่ธาตุบางตัว มีเรื่องของซิงค์มีเรื่องของแมกนีเซียมมีเรื่องของแมงกานีสมีเรื่องของโพแทสเซียมมีเรื่องของ แร่ธาตุหลายตัวซึ่งอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันอาจจะจำเป็นสำหรับคุณผู้ชายที่กรณีที่ว่าสูญเสียพลังงานไปและอยากจะโดบขึ้นมาลักษณะตรงนี้มันก็สามารถทำได้เป็นครั้งคราว นะคะสามารถทำได้เป็นครั้งคราวแต่ไม่ใช่ทำทุกวัน
สุดท้ายครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไข่เพราะผมเองก็เคยได้ยินการเปรียบเทียบทางโภชนาการระหว่างไข่1ฟองกับซุปไก่สกัด1ขวดที่มีราคาแตกต่างกันกว่า40 บาทว่าแท้จริงแล้วนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างเพราะว่าโดยส่วนตัวครับผมเองก็มักจะใช้บริการซุปไก่สกัดในวันที่รู้สึกว่าร่างกายนั้นอ่อนล้าอยู่เป็นประจำครับ
ใน ไข่นะคะ1ฟองมีโปรตีน6กรัม ซุปไก่สกัด1ขวดก็มีโปรตีนประมาณ 5-6 กรัมถ้าเทียบกันระหว่างว่าข้อดีในซุปไก่สกัด 1 โปรตีนผ่านการย่อยมาแล้วบางส่วน 2 ในนั้นมีคาโนซีนอันนี้คือข้อดีที่ช่วยลดกรดแลคติกข้อเสียของมันคือ 1 ราคามันค่อนข้างจะแพง เมื่อดูปริมาณโดยรวมคือถ้าคุณหวังปริมาณโปรตีน คุณกินไข่ดีกว่าโปรตีนมันเท่ากัน นะแต่ถ้าคุณหวังว่าอยากได้คาโนซีนในซุปไก่สกัดเพื่อลดความล้าโดยเฉพาะในกลุ่มของนักกีฬาซึ่งเป็นกีฬาประเภทที่ต้อง sprint หรือใช้พลังงานแบบ anaerobic ก็คือจะมีการคั่งของกรดแลคติกไอ้ตัวนี้สามารถจะช่วยลด การคั่งของกรดแลคติกได้บ้างบางส่วน
ก็ได้รับความกระจ่างในเรื่องของการรับประทานไข่กันไปแล้วครับเอาเป็นว่าถ้าใครคอเลสเตอรอลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกตินักโภชนาการยืนยันมาแล้วว่ารับประทานไข่วันละ1ฟองก็น่าจะเพียงพอครับวันนี้เวลาของธันยเดชกดไลค์สุขภาพกับเรื่องของไข่ก็หมดลงแล้วคงต้องกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ